โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าเกมของ Power Thor นะครับผมท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมทุนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกับในค่ายของ Pragmatic Play หรือ พี พี นั่นเองท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ แอดวัน อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ แอดวัน กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมอยากเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะครับผมวันนี้ขอจัดเต็มแบบทุนน้อยๆนะท่านผู้ชมดูดีว่ามันจะไปได้สุดชีวิตหรือว่าแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวกันแน่นะ โอเคท่านผู้ชมมากันเลย ถ้าเราหมุนมันไม่ได้ท่านผู้ชมเราก็ต้องซื้อซื้อแล้วมันจบจบแล้วมันแบบ จบจบอะไม่ต้องพูดเยอะอุ้ยลงมาสามตัวจะมีดอกฟรีไหมอุ้ยสามตัว ไม่เข้าเฉยเลยถ้ามันเข้านี่แบบว่าก็แอบดีใจอยู่ดีใจได้อยู่ท่านผู้ชม มา ขอจัดหนักจัดเต็มเลยแล้วกัน เรามันชอบเสี่ยงหมดก็คือจบเกมลองดูดิ ว่าจะรอดหรือเปล่า โอ้โหดอกแรกก็กินแอดแล้วท่านผู้ชม ทีนี้มันก็หมดทุนเลยแล้วมันก็จบ